สาธุ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 25 เดือนเมษายน 2566 คุณโยมศรีวิชัย ขันติวารีได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้มาถวายภัตตาหารเช้าก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษาคุณโยมศรีวิชัย ขันติวารี ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัย เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราตรีนานทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ